สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้มารีวิว Yanmar 39 แรงนะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น EF 393T นะครับผม วันนี้อาจจะมารีวิวค่ำหน่อยนะครับผม จดทะเบียนปี 58 สภาพพร้อมใช้งานครับผม ยางใหม่4เส้นครับ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนครับผม สภาพสวยๆเลย พร้อมใช้ ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบปี 56 ครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าTT First นะครับผม แล้วก็ผานหลังเป็นผานของช่างฮุยครับผม เป็นผาน6ครับโครงสวยใบเต็มครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกตินะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม ระบบ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อใช้งานปกติครับผม Yanmar 39 แรงเป็น 3 สูบ ดีเซลนะครับผมเป็นเครื่องไดเรกครับ ระบบเดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 8 เกียร์ครับผม เป็นรุ่นที่คล่องตัวพอสมควรครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่แวะมาชมได้นะครับ ร้านอยู่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0816004753 ครับผม ท่านใดมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไง โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ